โอเคสวัสดีครับผม ผมพันจากกลุ่ม Street Magic Facebook Thailand com นะครับผม วันนี้หลังจากที่เราห่างเหินการรีวิวไพ่พอสมควรนะครับ เราก็จะมาดูไพ่ในตำนานกันครับผมคือชุดนี้ครับ ชุดนี้คือชุด Smoke and Mirror Volume สี่ นะครับผมเป็นไพ่ที่นักตัดไพ่ทุกคนอยากได้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันณบัดนี้เลยที่จริงผมแกะไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ขอรีวิวใหม่แล้วกันนะครับผมมันมีเหตุสุดวิสัยนะครับผมหน้ากล่องครับ หน้ากล่องจะเป็นลายลาย Smoke and Mirror ตามภาษาเขาแหละครับผม แต่ว่าอันนี้มันจะนูนๆ จับแล้วจะสะดุด นะครับผม ส่วนหลังหลังกล่องก็คือเป็นหลังไพ่ธรรมดานะครับ จุดเด่นของชุดนี้นะครับ ก็คือพอเปิดฝามาปั๊บใช่ไหมครับมาบอย่างนี้ถ้ามาทำอย่างนี้ปั๊บจะเป็นลายอีกลายนึงได้ด้วย สวยงาม เห็นไหมฮะ ดี ดี คือ Dan and Dave ก็หมายความว่า Dan and Dave เป็นคนออกแบบทำไม Smoke and Mirror นะครับผมถึงได้มีราคารู้ไหมครับ เพราะว่า Dan and Dave เป็นคนรักษาคำพูด เวลาที่เขาออกแบบไพ่ออกมา นี่คือ volume ที่ ห้า แล้วอย่างเงี้ยเขาจะไม่ทำซ้ำครับ นี่คือจุดเด่นของเขานะครับ ฉะนั้นให้ไพ่ของเขาเป็น limited จริงๆ โอเค เปิดแล้วนะครับ มา unboxing เลยทีเดียว นะฮะ โอเคอ้อ ความลื่นขั้นเทพครับ เดี๋ยวดูนะฮะหนึ่งสองสามปั๊บ โอ้โห ลื่นนะฮะสะกิดนิดเดียวเนี่ย โอ้โห มันไปขนาดนั้น อีกสักทีเนี่ยผมชอบเล่นมาก ผมประคองไพ่ไม่ค่อยจะอยู่เลย เดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสามปั๊บ โอ้โห แนวจริงๆ คือไพ่นี่แบบ เคลือบ Air Force ค่อนข้างแบบ สุดๆนะฮะ โอเค ผมประคองไพ่ไม่ค่อยอยู่ ขออนุญาตวางแล้วกันนะครับผม อ่ะเปิดมาปั๊บจะเจอโจ๊กเกอร์ก่อนเลยนะฮะ โจ๊กเกอร์จะออกสีเงินเงิน นะครับผม สวยงามไหมครับ โจ๊กเกอร์ Dan Dave นี่จะเป็นทรงนี้ตลอดมีสองใบนะครับผมรู้สึกโจ๊กเกอร์สองใบนี้จะไม่มีกิมมิคด้วยเป็นโจ๊กเกอร์ธรรมดา สวยมากเรียบหรูจริงๆนะครับ เอทโพดำครับ เอทโพดำลายเขาจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมฮะคลาสสิก นี่คือความเท่ของเอทโพดำนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นสอง สาม สี่ว่าไปขอ space ไพ่นิดนึง ผม space ห่วยแตกมาก เนี่ยจะอยู่ที่ต่ำ เนี่ยฮะ นี่เอทโพดำอาจจะผมจะดูเรียนให้ดูอย่างนี้นะครับ เอทสังเกตนะครับจะเป็นเอทโพดำดอกเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ตัวโพดำมันจะเป็นสีสีพื้นกับกล่อง คือสีนี้ หรือสีเดียวกับหลังไพ่ เนี่ยนะครับผมนอกนั้นก็คือสอง สาม สี่ก็ธรรมดาไม่มีอะไร รู้สึกตัวโพดำมันจะปลายเรียวนิดนึง จะปลายเรียวกว่าไพ่ Bicycle ธรรมดาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็แจ็คแหม่มคิงเขาไม่มีลวดลายครับ ปกติแจ็คแหม่มคิงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีทองแดงระย้าอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ อันนี้คือเน้นเรียบหรูจริงๆนะครับ ออกโทนสีน้ำเงิน ผมว่าชุดนี้จะเน้นโทนสีน้ำเงินเป็นพิเศษนะครับ ผมเห็นในตัว teaser เขาแล้วแต่เหมือนกับว่าใส่กางเกงยีนเล่นน่ะ ประมาณแบบสีเซอร์ๆหน่อยลักษณะนี้นะครับอันนี้คือโพดำนะครับ ข้าวหลามตัดก็ธรรมดาไม่มีอะไร นะฮะ แต่ข้าวหลามตัดตัวแจ็คแหม่มคิงเขาก็เช่นเดียวกันครับ จะไม่มีอะไรเลย นะฮะ ธรรมดา นะครับผม จากนั้นนะครับก็มาดูกันต่อ ตัวดอกจิกครับ อ่าผมเห็นลูกเล่นนะ ผมเห็นนะแต่คุณเอ๋อาจจะไม่เห็นเหมือนผม <laughs> รู้สึกคิงคิงดอกจิกมันแปลกๆนะฮะ คิงดอกจิกชุดนี้ไม่มีหนวดนะครับ จริงๆไพ่คิงนะฮะสี่คิงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยสักครู่นะครับ คิงตัวที่หนึ่งอันนี้คือคิงโพดำใช่ไหมครับคิงตัวที่สองก็คือคิงหลามตัดนะฮะ คิงดอกจิก แล้วก็ คิงหัวใจเห็นความแตกต่างไหมฮะ จริงๆไพ่คิงปกติแล้วอ่ะคิงสามใบเนี้ยครับต้องมีหนวดนะครับ จะมีคิงใบเดียวที่ไม่มีหนวดคือคิงหัวใจฮะอันเนี้ยมันโกนหนวดฮะ กวนตีนมากเลยนะครับเนี่ยอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้แต่ผมรู้ผมเลยขำเนี่ยฮะโอ้โหนี่เป็นคิงใบแรกของโลกเลยมันที่ไม่มีหนวดนะครับอันนี้คือแนวหน้ามันหนุ่มมากเลยนะฮะหน้าเข้มมากเลยนะครับผมก็ก็ไปรุ่นเล่นของเขาว่ากันไปนะครับไอตัวดอกจิกอันนี้ก็ธรรมดาไม่มีอะไรคือเน้นลวดลายไม่มีเน้นลวดลายเน้นแค่ทรงให้รู้ว่ามันไพ่ดอกอะไรเฉยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นด้วยหัวใจตามนั้นนะครับแจ็คเป็นคิงหัวใจก็ไม่มีอะไรนะครับอ่าแล้วไพ่ชุดนี้แถมอะไรให้เราบ้างครับ แถมอ่าหน้าขาวใบหนึ่ง นะครับที่ผมชอบแดนเดฟอะไรรู้ไหมฮะ นี่ไพ่โฆษณาเขานะครับ ไพ่โฆษณาเขาหลังก็เป็นคือสามารถเล่น double back ได้ถ้าเกิดแบบเล่นดีๆอ่ะ ผมว่าสวยมากนะครับเนี่ย ชุดนี้นะครับมาดูโดยรวมๆนะครับขอวิจารณ์ไพ่หน่อยหนึ่งครับ อันนี้นะครับหลังที่จับไพ่แล้วนะฮะ เราเลือกไพ่เป็นหนึ่งใบนะครับความแข็งของไพ่นะครับ อยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับไม่แข็งมากจนเกินไปนักนะครับเวลาเราหมุนไพ่ปั๊บเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วเวลาเราเรา spread ไพ่นะครับ อ่ะ spread ไพ่ให้ดูเลยนะครับ spread ไพ่ง่ายมาก สวยงามครับ นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะฮะสวยงามครับชุดนี้เป็นชุดที่ spread ไพ่ง่ายสุดหมดคือ spread มานะครับแล้วสปริงไพ่เป็นไงบ้างขออนุญาตนะครับ โอ้โหแจ๋วจริงชอบชอบเลยสปริงไพ่ค่อนข้างดีมากนะฮะ อืมดีครับความยืดหยุ่นไพ่ค่อนข้างค่อนข้างอยู่ในระดับที่มาตรฐานนะครับความลื่นไม่ต้องพูดถึงคือลื่นมากความทนทานไพ่เดี๋ยวเวลาสับเดี๋ยวขอลองตัดนิดนึงนะครับว่าตัดแล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับ อืมมันลื่นตัดไม่ได้ <laughs> ลื่นมากเดี๋ยวขอตัดท่าเบสิกแล้วกัน อืมสวยงามเวลาตัดปั๊บไอตัวขอบไพ่จะเกาะมือ เกาะมือคล้ายๆ บี บีชุดๆของมันจะเกาะมือหมดแต่ชุดนี้จะเกาะมือน้อยกว่าแต่ความลื่นกินขาดเพราะบีบางชุดก็ไม่สามารถที่จะอ่าแฟนได้ไม่สามารถที่จะสปริงไพ่ได้ไม่สามารถที่จะอ่าอะไรได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้คือครบทุกอย่างนะครับชุดนี้นะครับถามว่าควรจะมีไว้ไหมเพราะว่าถ้านักตัดไพ่ทุกคนที่ นักตัดไพ่รวมถึงนักมายากลทุกคนที่เน้นในส่วนของการสะสมของดีๆผมว่าควรจะซื้อเอาไว้นะครับผมเพราะว่าหลังไพ่สีขาวนะครับหลังอาโทษครับหน้าไพ่สีขาวนะหลังไพ่สีน้ำเงินหายากเพราะปกติแล้วคุณจะเจอหลังไพ่แบบสีแปลกๆตลอดเวลาอันนี้คือ volume สี่อ่ะโทษครับ volume ห้านะครับก่อนหน้านี้ที่ผมเคยศึกษาข้อมูลดูนะครับไอตัว volume สี่ก่อนรุ่นเนี้ยเป็นสีเขียว รุ่นเนี้ย เป็นสีออกเงินเงินนิดนึงแค่นั้นเองความแตกต่างมีแค่นี้นะครับถามว่าคะแนนเป็นยังไงบ้างนะครับผมคะแนนไพ่นะครับ ผมให้ ความแข็งความทนทานนะครับผมว่าให้น้อยกว่าเทนเลอร์โฮหน่อยหนึ่งก็คือค่อนข้างที่จะแข็งในระดับหนึ่งแต่ไม่มากนะครับสามารถตัดไพ่ได้ตัดไพ่ได้ดีแน่ๆเพราะว่าตัวขอบไพ่ตรงนี้จับยึดมั่นได้ถ้าเกิดคะแนน XCM ผมให้แปด นะฮะเป็นรองเทนเลอร์โฮแล้วก็เป็นรอง B เวนคาสิโนแน่นอนนะครับส่วนความดีไซน์นะครับ เรียบหรู เหมาะกับเล่นไพ่คาสิโนโป๊กเกอร์ได้หมดนะครับชอบผมว่าคนที่ไม่ชอบลายแบบแฟนตาซีอ่ะ ขอให้เต็มสิบแน่ๆแต่ว่าผมผมว่ามัน มันเรียบไปหน่อย นะครับผมถ้าเป็นผมให้คะแนนนี่ผม ว่าไปหกก็พอในส่วนการดีไซน์นะครับแต่ที่ชอบที่สุดก็คือ การการกล้าออกแบบของเขาเนี่ยฮะก็คือไอ้คิงเฮียเนี่ยคิงดอติกเนี่ยโกนหนวดเนี่ยมันคิดได้ไงวะเนี่ยสวยมากแล้วเวลาคุณเล่นดีๆปั๊บเมื่อกี้ผมเห็นมันผ่านนะ เวลาคุณหาโจ๊กเกอร์ใช่ไหมครับจะหายากอันนี้หาโจ๊กเกอร์ง่ายมากเพราะว่าทุกตัวเป็นสีดำหมด มีแค่โจ๊กเกอร์เท่านั้นนะครับที่สีนี้หาง่าย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเวลาหาโจ๊กเกอร์ปั๊บผมว่าชุดเนี้ย ช่วยได้มากเลย เห็นไหมครับเดี๋ยวผม space ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะเวลาหาโจ๊กเกอร์ใช่ไหมฮะหาลำบากลำเค็ญใช่ไหมฮะชุดนี้หาง่ายครับ เจอเลยฮะ เห็นไหมฮะเพราะว่าสีมันเด่นออกมานะครับผมตามนั้นนะครับชุดนี้ รวมๆแล้วผมว่าเอาไป แปดครึ่ง สำหรับทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ถามว่าความคุ้มค่าในการซื้อมานะครับผมให้เต็มสิบนะฮะเพราะว่าตั้งแต่จับไพ่มาชุดนี้ลื่นที่สุดตั้งแต่เคยเคยลื่นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ใช้นานๆเข้าผมว่า เผลอๆชุดนี้จะเป็นชุดคู่ใจอีกชุดหนึ่งเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับในการรีวิวไพ่ครั้งนี้อาจจะดูแปลกตาไปบ้างเพราะว่าหนวดเขาเราแบบหายไปเลยแล้วผมสั้นนิดนึงใช่ไหมฮะก็วันนั้นแปลกใจรับปีใหม่แล้วนะครับผมสำหรับชุดนี้ผมเป็นของขวัญที่ดีสำหรับการให้คนที่คุณรัก <laughs> หรือลูกหลานที่คิดจะตัดไพ่นะครับผมตามนั้นนะครับให้คนที่คุณรักเลยครับผมตามนี้ก็เรียบร้อยสำหรับการรีวิวไพ่นะครับครั้งต่อไปจะเป็นชุดอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปได้นะครับผมครั้งนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ